สวัสดีค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จะพาท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามเกษตรกรนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการค่ะนำลูกหลานกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตรนะคะ ในวันนี้ค่ะจะพามาเยี่ยมชมสถานที่ในรายของพี่ทิพย์ค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่ทิพย์แนะนำตัวกับทางรายการเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพย์วิมลโรจน์ศิริกุลกิตตินะคะ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเริ่มทำการเกษตรเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะเอ่อตอนนี้ก็ได้ปลูกพืชหลายชนิด
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วตอนนี้ค่ะหลังจากที่พี่ทิพย์ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็มีการทำเกษตรกรรมใช่ไหมคะในครัวเรือนประสบปัญหาด้านใดบ้างคะ
อ๋อค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เอ่ออย่างเช่นในสมุทรสงครามนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องดิน
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีส่วนของเค็มบ้างเพราะมันเป็นอยู่ใกล้ทะเลนะคะ
ด้วยพื้นที่ของจังหวัดเราใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นดินเค็มแล้วก็น้ำเค็มใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะแล้วแล้วพี่ทิพย์แก้ปัญหาในส่วนของตรงนี้ยังไงอะคะ
ใช่ค่ะใช่ เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรอปลูกพืชที่จะได้ผลผลิตเยอะก็ช่วงฤดูฝนนะนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยเราก็จะปลูกพืชที่ค่อนข้างจะต้องการน้ำน้อย
อืม
มีด้วยก็หรือว่าเป็นพวกเอ่อพืชที่ว่าน้ำอยู่ในน้ำกร่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการทำเกษตรผสมผสานด้วยใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เห็นมีบ่อปลาค่ะแล้วก็มีแปลงผักสวนครัวใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูรบกวนพี่ทิพย์พาไปชมแปลงเกษตรแล้วก็เกษตรผสมผสานที่พี่ทิพย์ได้ทำในพื้นที่
อ๋อค่ะได้ค่ะค่ะ
กันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ
อันนี้คือเอ่อที่ปลูกบวบอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เราก็
เริ่มออกลูกแล้วด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ค่ะแต่ยังเล็กอยู่เพราะว่าเพิ่งเอ่อเพาะมาไม่นานนะคะแล้วข้างล่างนี่เราก็เริ่มปลูกแตงกวาเพราะมันมีพื้นที่พื้นที่เหลือนะคะเราก็ปลูกแตงกวาไปด้วยเพราะอันเป็นเป็นประมาณว่าไม้เลื้อยด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงผักสวนครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็มีผักบุ้งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งว่าต้องการน้ำเยอะในช่วงฤดูฝน
อืม
เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเพราะว่ามันอาศัยฝนช่วยนะคะแล้วอันนี้ก็เรา
ตรงนี้ในส่วนของผักสวนครัวที่พี่ทิพย์แจ้งไว้ก็คือมีทานในครัวเรือนแล้วมีการนำออกไปจำหน่ายด้วยไหมคะตอนนี้
อ๋อมีค่ะถ้าช่วงไหนที่ว่าเราได้ผลผลิตเยอะขึ้นอะนะเราก็อาจจะไปฝากตามร้านค้า
ค่ะ
แถวข้างบ้านช่วยจำหน่ายด้วยอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นโหระพา
นี่แฟงลูกใหญ่เลย
อ๋อค่ะใช่ค่ะอันนี้ช่วงฤดูฝนเนี่ยแฟงจะได้ผลผลิตดีก็คือเราจะปลูกแฟงเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของอ่าไม้ไม้ยืนต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบว่าไม้เกษตรอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อมีค่ะ
มะค่าโมงหรือในส่วนของตรงนี้
อ๋อมีค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นต้นสัก
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีต้น มีมะค่าโมง
ค่ะ
ประดู่ป่า
อืม
แล้วก็มีมะฮอกกานีที่ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเกษตรผสมผสานเลย
ค่ะ อันนี้ต้นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในโซนของตรงเนี้ยค่ะมีได้เลี้ยงปลาเป็นเพาะพันธุ์ปลาไว้จำหน่ายหรือว่าเป็นปลาธรรมชาติคะพี่ทิพย์
อันนี้เป็นปลาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเรากักเก็บน้ำไว้เป็นน้ำจืดที่ได้ในช่วงฤดูฝนนะคะ ซึ่งน้ำพวกนี้เราก็จะสูบขึ้นมารดน้ำต้นไม้ในช่วงฤดูแล้งค่ะ
ค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากเลยค่ะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานนะคะสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานกลับบ้านเพื่อสานต่ออาชีพเกษตรนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากเลยแล้วก็ทำให้เกษตรกรได้กลับมาบ้านพัฒนาอาอาชีพแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะในชุมชนของตัวเองค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนรบกวนติดตามรายการของเราได้ที่ช่อง YouTube สำนักงานด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ